สวัสดีจ้า วันนี้จะต้มยำไก่บ้านเด้อจ้าพี่น้องกำลังสิสับเด้อค่ะ จ้าต้มยำไก่บ้าน อ่าเอาน้ำใส่หม้อไปแล้วนะจ๊ะ รอเดือดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไก่ลงไปนะจ๊ะ อันนี้ตำพริกคั่วพริกแล้วมาตำนะคะ สบายชอบเผ็ดๆจ้า โอ้คั่วแล้วนะจ๊ะ ไก่สับเสร็จแล้วจ้าทุกคน แล้วก็เดี๋ยวก็เอาลงหม้อเลยนะจ๊ะ หม้อก็เดือดแล้วจ้า ว้าว อืม โอ้ ไก่บ้านเด้อจ้า โอเค แล้วก็รอน้ำเดือดนะจ๊ะ เครื่องปรุงของเรานะจ๊ะ ใส่มะนาวแล้วก็มะเขือเทศจ้า สบายชอบมะเขือเทศด้วยจ้า พี่น้องเดี๋ยวสิหั่นใส่น้ำเด้อค่ะ เดือดแล้วเด้อพี่น้อง เดือดแล้วเราก็จะตักฟองอันนี้ออกนะคะ แล้วก็มันออกหน่อย โอ้ ไก่มันมันพี่น้อง เครื่องปรุงของเราก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ ผงชูรสจ้า ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าจ้าพี่น้อง ตามด้วยรสดีจ้า แซ่บๆนัวๆเลยจ้ามื้อนี้ มาจ้ะ ตามด้วยบักนาวด้วยจ้ะพี่น้อง ใส่มะนาวด้วยนะจ๊ะ ทั้งมะนาวทั้งมะขามเลยจ้ะพี่น้อง มันสิได้แบบว่า ส้มเปรี้ยวเปรี้ยวแบบนัวๆแล้วก็เปรี้ยวแบบจี๊ดๆนำเด้อจ้ะพี่น้อง เราก็เอาบักพริกของเราที่ตำไว้เด้อจ้า ไปใส่นำกันเด้อจ้าพี่น้องอุ้ยสีสัน อ่าใส่เลยจ้า ใส่หม้อต้มไก่ของเราเลยจ้าพี่น้อง อ่าเพิ่มความเผ็ดเด้อจ้าไผมักใส่พริกสดก็ใส่เด้อจ้าแต่สบายทิพย์มัก ใส่แบบว่าพริกแห้งเอาไปคั่วก่อนเด้อค่ะพี่น้องมันก็สิหอมๆเด้อจ้า แล้วเด้อจ้าพี่น้องใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า โอ้ต้มไก่ของเรา เสร็จแล้วเด้อค่ะมื้อนี้แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง โอ้ต้มไก่ เตรียมตักใส่ถ้วยกินเลยเด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วต้มยำไก่ เปื่อยๆเลยค่ะพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง ตักใส่ถ้วยกินเลยเด้อค่ะบัดนี้ ต้มยำ ต้มยำไก่บ้านเด้อพี่น้อง เรียบร้อยจ้า ตักกินกันเลยจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ